ตอนที่สอง ความทรงจำในอดีตนั้นเลือนรางไปตามกาลเวลา บัดนี้ได้มาอยู่ตรงหน้าผู้ชายที่แอบรักอีกครั้ง หัวใจของเธอไม่ได้รู้สึกหวั่นไหว มีแต่ความไม่พอใจที่เห็นเทพไทยกำลังมีความสุขกับภรรยาคนใหม่ ผู้ชายอย่างเทพไทย มีเมียใหม่นั้นเธอไม่แปลกใจ แต่ทำไมถึงละเลยลูกชายเพียงคนเดียว ถ้าคุณนายของบ้านท้อง คิมหันคงต้องถูกทิ้งให้โดดเดี่ยว เจนจิรายังทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงคุณหนูในบ้านหลังใหญ่ กลุ่มผู้ชายที่มาด้วยกันกับนายใหญ่ของบ้าน ยังกินดื่มกันอย่างสนุกสนาน ดวงตาดุคมรอบมองใบหน้าสวยเป็นระยะ คุณเทพไทยจะกลับไร่สิงห์พรุ่งนี้เลยเหรอคะ มินตาถามด้วยน้ำเสียงน้อยใจ ตั้งแต่เธอเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ เทพไทยเอาแต่ไปหมกตัวอยู่ที่ไร่สิงห์ ใช่ ทำไม มีอะไรหรือเปล่า ไร่สิงห์เป็นไร่ชาที่เขาเพิ่งซื้อมาได้ไม่นาน ต้องบริหารจัดการอีกเยอะ และไม่ต้องการอยู่ที่นี่กับมินตราด้วย ถ้าไม่ใช่เพราะแผนบ้าๆของเพื่อนรัก ที่เป็นผู้จัดการไร่และยังควบตำแหน่งเลขาคนสนิท เขาคงไม่ต้องแต่งงานกับมินตรา มินตาเป็นภรรยาของคุณเทพ ก็อยากอยู่กับสามีเป็นเรื่องธรรมดา มินตาทำเสียงออดอ้อน เจนจิราแอบถอนหายใจ ไม่รู้ทำไมเธอต้องได้ยินประโยคนั้นเต็มสองหู สามีภรรยาพอดรักเป็นเรื่องธรรมดา ทำไมเธอต้องรู้สึกเจ็บแปลบอยู่ตรงหน้าอก อยากจะร้องไห้ออกมา นายหญิงกับนายใหญ่รักกันดีเนาะ ฉันเคยได้ยินพวกคนรับใช้ที่อยู่ที่นี่มานานพูดว่า สองคนนั้นชอบจัดเต็มเสียงดังลั่นบ้าน จนคนรับใช้แทบไม่ได้นอน วันเพ็ญที่กำลังถือขนมหวานมา แอบยืนหยุดคุยกับเจนจิรา เพราะเห็นว่าเป็นเด็กใบเหมือนกัน เลยอยากจะแบ่งปันในสิ่งที่ได้ยินมา เจนจิรารู้ดีอยู่แก่ใจว่าเทพไทยชอบเรื่องอย่างว่า ก่อนหน้าที่เทพไทยจะแต่งงานกับธิดาอดีตเจ้านายของเธอ ได้ยินว่าเป็นเพย์บอยมาก่อน ทั้งเลี้ยงอีหนูและเปลี่ยนผู้หญิงบ่อย เธอไม่แปลกใจที่ได้ยินเรื่องพวกนี้มาจากคนรับใช้ ที่แปลกใจก็คือ ทำไมเธอต้องรู้สึกหึงหวง ในเมื่อเทพไทยต้องการมีความสุขกับภรรยาในค่ำคืนนี้ เจนจิราตัดสินใจเดินไปหามินตรา คุณผู้หญิงคะ ให้ดิฉันเอาคุณหนูไปนอนด้วยที่เรือนเล็กไหมคะ มินตาสำรวจพี่เลี้ยงคนสวยตั้งแต่หัวจดเท้า ก่อนจะแซงยิ้มออกมาอย่างเป็นมิตร ไม่ต้องหรอก คืนนี้เธอนอนกับคิมที่เนี่ยแหละ ฉันกับคุณเทพไทยต้องการเวลาส่วนตัว เธอจงใจเน้นคำว่าส่วนตัว ให้พี่เลี้ยงเด็กอย่างเจนจิรา อย่ามาบังอาจคิดอยากได้ผู้ชายของเธอ งานเลี้ยงได้เลิกลา นายใหญ่ของบ้านขอตัวขึ้นไปนอนพร้อมกับภรรยา ส่วนเจนจิราพาลูกชายตัวน้อยเข้านอนตั้งแต่สองทุ่ม มินตรากินยาที่แสงทิพย์เอามาให้ เพื่อปลุกเร้าอารมณ์ของตัวเองให้ดียิ่งขึ้น เธอสูดดมยาบางอย่างเข้าไปด้วย เพียงแค่ไม่กี่นาทีก็ทำให้เธอเห็นสวงสวรรค์ คืนนี้เธอต้องทำให้เทพไทยยอมนอนด้วยกัน เทพไทยเดินออกมาจากห้องน้ำหลังจากอาบน้ำเสร็จ คิ้วเข้มขมวดเข้าหากัน มินตากำลังหัวเราะเหมือนคนบ้า ร้องครางไม่ได้สติ หากใครมาได้ยินเข้า คงคิดว่าเขากำลังทำเรื่องอย่างว่ากับมินตา ผู้ชายตัวสูงใหญ่พยายามแกะมือที่ติดหนึบยิ่งกว่าปลาหมึกออก กว่าจะหนีออกมาจากในห้องนอนได้ใช้เวลานานพอสมควร ใครอยากจะนอนกับผู้หญิงบ้า เขาถอนหายใจออกมาอย่างอารมณ์เสีย ก่อนจะเดินไปยังห้องนอนของลูกชาย ดวงตาดุคมมองหน้าลูกชายกับพี่เลี้ยงสาว ผ่านแสงสลัวจากโคมไฟที่ตั้งอยู่ตรงมุมห้อง เจนจิรานอนหลับสนิท กอดลูกชายของเขาเอาไว้ ทำให้เขาได้มีโอกาสได้สำรวจใบหน้าสวยโดยละเอียด ในตอนนั้นเขาอาจจะตาบอด แต่เขาไม่ได้หูหนวก น้ำเสียงที่ต่างกันระหว่างเจนจิรากับธิดาเขาฟังออก ความสงสัยถูกเก็บเงียบเอาไว้ เขารอจนถึงเวลาที่ตากลับมามองเห็น คิดไม่ถึงว่าสองแม่ลูกจะเอาเจนจิราไปซ่อน และมาข่มขู่ขอหย่า ตลอดเวลาเขาพยายามตามหาเจนจิราแทบพลิกแผ่นดิน พอปล่อยข่าวออกไปว่าแต่งงาน หญิงสาวมาปรากฏตัวตรงหน้า ในฐานะที่เจนจิรากล้าหลอกกัน หญิงสาวต้องชดใช้ เช้าวันต่อมาที่โต๊ะทานอาหาร เสียงร้องครวญครางของคุณผู้หญิงเมื่อคืน กลายเป็นเรื่องดังในหมู่คนรับใช้ พูดคุยกันอย่างสนุกปาก ดูเหมือนเทพไทยไม่ได้สะทกสะท้านกับเรื่องนี้ ชื่อเสียงในเรื่องผู้หญิงของเขาไม่ใช่ย่อยอยู่แล้ว เจนจิราถูกไล่ให้กลับเรือนคนใช้ตั้งแต่เช้ามืด ชบาจะเป็นคนเอาคุณหนูไปส่งเอง หากว่านายใหญ่ของบ้านกลับไปที่ไร่สิงห์ เจนจิราไม่ได้นั่งรออยู่เฉยๆ เธอจัดการซักเสื้อผ้าของลูกชาย และทำอาหารเตรียมกินเอาไว้ โชคดีที่วันเพ็ญคอยเอาของสดจากห้องครัวมาให้ ที่เรือนเล็กเลยไม่ขาดแคลนเรื่องอาหารการกิน ในช่วงบ่าย เสียงหัวเราะของคุณหนูตัวน้อยทำให้เรือนหลังเล็กที่ไร้ชีวิตชีวาสดใสขึ้นมา คนใช้ต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเอง จึงเหลือเพียงเจนจิรากับลูกชาย ขอเพียงได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ทุกวัน เธอก็มีความสุข เมื่อคิมหันเล่นจนเหนื่อย เจนจิราพาลูกชายไปอาบน้ำ หัวใจของผู้เป็นแม่แทบแตกสลาย เมื่อเห็นรอยเล็บหยิกที่ต้นแขน ใครหน้าไหนกล้ามาทำกับลูกของเธอ ที่สำคัญคิมหันเป็นลูกของเทพไทย พวกนั้นต้องรู้สึกเกรงกลัวสิ เจนจิราอุ้มลูกชายมาที่บ้านหลังใหญ่ แสงทิพย์เดินเข้ามาหาหญิงสาวยังไม่พอใจ เคยบอกเอาไว้ว่าอย่ามาเสนอหน้าที่นี่หากไม่จำเป็น โชคดีที่นายใหญ่กลับไร่สิงห์ไปแล้ว มาที่นี่ทำไม แสงทิพย์สามเสียงดุ ฉันต้องการพบคุณเทพไทยค่ะ พบเรื่องอะไร หรือว่าจะมาหาจับผู้ชายแถวนี้ ในเมื่อหญิงสาวบอกว่าจะมาพบนายใหญ่ แสงทิพย์อดคิดเป็นเรื่องอื่นไม่ได้ ฉันแค่อยากมารายงานว่าคุณหนูถูกหยิกจนเป็นรอยช้ำ เจนจิราพยายามพูดอย่างใจเย็น ทั้งที่อยากกระโจนใส่หญิงแก่กว่าใจแทบขาด เรื่องแค่นี้ทำเป็นเรื่องใหญ่กลับไปที่เรือนเล็กได้แล้ว แสงทิพย์ไล่เสียงแข็ง คืนให้พี่เลี้ยงรายงานเรื่องคุณหนูต้องเดือดร้อนแน่ๆ ฉันจำเป็นต้องรายงาน ไม่อย่างนั้นพวกคุณอาจจะมาโทษฉัน คุณใหญ่กลับไร่สิงไปแล้ว อย่ามาทำเป็นเรื่องใหญ่ มันน่ารำคาญ กลับไปที่เรือนคนใช้ได้แล้ว เมื่อได้ยินว่าเทพไทยกลับไปยังไร่สิง เจนจิราทำใจถอยออกมาที่บ้านพักคนใช้ รู้สึกเจ็บใจ แต่ทำอะไรไม่ได้ แสงทิพย์มองตามพี่เลี้ยงสาวยังไม่ชอบใจ ใบหน้าสวยหยิ่งผยองจนน่าหมั่นไส้ ต้องถูกกำจัดไปให้พ้นหูพ้นตา มินตรานั่งจิบชาดูโทรทัศน์อยู่ในห้องนั่งเล่น วันเวลาผ่านไปอย่างน่าเบื่อ อยากไปปาร์ตี้เต็มทีแต่ถูกเทพไทยสั่งห้ามเอาไว้ เธอจึงต้องทำตัวดีๆ คุณหนูคะ แสงทิพย์เดินเข้ามาหาหน้าตาบึ้งตึง มีอะไรจ๊ะแสง นางพี่เลี้ยงคนใหม่ มันจะเอาเรื่องที่คุณหนูหยิกเด็กนั่นไปฟ้องคุณเทพค่ะ ไล่มันออกไปสิ มินก็ไม่ชอบมันอยู่แล้ว แสงทิพย์ยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจ ในเมื่อคุณหนูไฟเขียว เธอจะจัดการไล่พี่เลี้ยงสาวไปให้พ้นหูพ้นตา เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ แสงทิพย์มาที่เรือนคนใช้พร้อมกับข่าวร้าย คุณมินตาไล่เธอออก เก็บข้าวของแล้วออกไปซะ นี่เป็นเงินเดือน แสงทิพย์โยนซองใส่เงินใส่หน้าของเจนจิรา คุณมาไล่ฉันออกเรื่องอะไร คุณมินตาไม่ชอบหน้าเธอ เหตุผลแค่นี้พอไหม รีบไปซะ ไม่อย่างนั้นฉันจะให้ไอ้พวกคนงานมาลากเธอออกไปแทน แสงทิพย์สะบัดเชิดหน้าเดินออกไปอย่างเป็นผู้ชนะ หยาดน้ำตาไหลรินออกมาอย่างสุดกลั้น เธอเพิ่งได้อยู่กับลูกแค่อาทิตย์กว่า ถูกไล่ออกอย่างไม่ยุติธรรม เธอไม่ยอมเด็ดขาด ชบาอุ้มคุณหนูคิมมาหาเจนจิราหลังจากที่ได้รับข้อความจากหญิงสาว เจนจิราถูกไล่ออกอย่างไม่ยุติธรรมทำให้เธอรู้สึกไม่พอใจเช่นกัน แล้วพี่เจนจะทำยังไงต่อไป ชบาถามด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง พี่จะไปไร่สิงห์ไปหานายใหญ่ ชบาพอช่วยพี่ได้ไหม เรื่องนี้พี่ต้องแจ้งนายใหญ่ ไม่อย่างนั้นคุณหนูคิมต้องโดนทั้งสองคนนั้นแอบทำร้ายอยู่เรื่อยๆ ได้จ้ะพี่ เดี๋ยวชบาจะโทรให้คนมารับพี่ไปที่ไร่สิงห์ ชบาเองก็เป็นห่วงคุณหนูไม่น้อยไปกว่าเจนจิรา และไม่พอใจที่คุณหนูถูกตี แต่ทำอะไรไม่ได้ ขอบใจมากนะ เมื่อได้รับการช่วยเหลือจากคนดีๆ ทำให้น้ำตาซึมอยู่ตรงขอบตา อย่างน้อยในช่วงเวลาที่เธอต้องไปจัดการเรื่องพวกนี้ ยังมีคนที่ไว้ใจให้ฝากลูกได้ เจนจิราหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้ามารออยู่ตรงที่หน้าไร่เทพไทยตามที่ชบาบอก สักพักก็มีรถกระบะมารอรับ ผู้ชายที่ขับรถมารับ เธอจำเขาได้ดี เพราะว่าเคยเห็นในงานแต่งของเทพไทยกับธิดา แต่เขาคงจำเธอไม่ได้ ผู้ชายคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกับชบา และยังเป็นคนสนิทของเทพไทยอีกด้วย รถกระบะถูกขับเข้ามาที่ไร่สิงห์ เรวัตไม่ได้พูดอะไรกับเธอสักคำ พอมาถึงที่ไร่สิงห์ ชายหนุ่มพูดเพียงแค่ว่า นายใหญ่เข้าป่าจะกลับมาอีกสองสามวัน ให้เธออยู่ช่วยงานป้าอุ้ยไปก่อน เจนจิรายกมือไหว้ป้าอุ้ย ยิ้มออกมาอย่างดีใจ นึกว่าเธอจะไม่เจอคนรู้จักเสียแล้ว สามเดือนที่เธอสวมรอยคอยดูแลแทนไทย มีเพียงป้าอุ้ยที่พูดคุยด้วยอย่างเป็นมิตร คิดไม่ถึงว่าจะได้เจอคุณอีก มาค่ะ ป้าจะพาไปที่ห้องพัก ป้าอุ้ยรอบมองหญิงสาว เธอรู้เรื่องทั้งหมดดี ว่าเจนจิรามาปรากฏตัวในฐานะอะไร ในอดีตตอนที่ครอบครัวนั้นจากไป นายใหญ่พยายามตามหาความจริงมาตลอด และเธอเป็นคนบอกความจริง ว่าผู้หญิงที่นอนกับนายใหญ่ทุกคืนไม่ใช่ธิดา เธอแอบเห็นอยู่หลายครั้ง มีงานอะไรให้เจนช่วยบอกได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามากินอาหารกลางวันกันก่อน ป้าอุ้ยทำอาหารเตรียมเอาไว้แล้ว สามวันผ่านไป เจนจิราช่วยงานบ้านอย่างขยันขันแข็ง และได้คุยกับป้าอุ้ย รู้เรื่องเกี่ยวกับเทพไทยมากขึ้น สาเหตุที่ชายหนุ่มต้องปล่อยให้ลูกอยู่กับคนพวกนั้น เพราะว่าต้องการจัดการเรื่องการรุกราพื้นที่ผืนป่าที่ทางตระกูลครอบครอง แล้วทำไมนายใหญ่ไม่เอามาให้ป้าอุ้ยเลี้ยงคะ เธอแน่ใจว่าคิมหันต้องมีความสุขมากกว่าแน่ คุณผู้หญิงต้องการเลี้ยงเองค่ะ คนใช้อย่างเธอไม่มีสิทธิ์ออกเสียงหากนายใหญ่ตัดสินใจ แต่คุณหนูถูกพวกนั้นตี ริมฝีปากบางเม้มเข้าหากันแน่น น้ำตาซึม เธอเป็นแม่แต่ช่วยอะไรลูกไม่ได้เลย จริงเหรอคะ หน้าไหว้หลังหลอกจริงๆ พวกผู้ดีพวกนี้ ป้าอุ้ยแสดงอาการไม่พอใจออกมา เธอเลี้ยงคุณหนูคิมหันมาตั้งแต่แบเบาะ ทนไม่ได้จริงๆ ที่ได้ยินเรื่องแบบนี้ ป้าอุ้ยคะ ทำไมคนรับใช้ที่เจนเคยเห็นหน้า ถึงมาอยู่ที่นี่กันหมดเลยคะ ไม่มีใครทนคุณผู้หญิงได้หรอกค่ะ นายใหญ่เลยตัดปัญหา เอาคนเก่ามาที่นี่ และรับสมัครงานคนใหม่ให้ไปรับใช้คุณผู้หญิง ป้าอุ้ยถอนหายใจ ยังไม่ทันได้พูดอะไรต่อ เสียงรถยนต์ของนายใหญ่ทำให้เจนจิรารีบออกไปดูที่หน้าบ้านทันที ในที่สุดเทพไทยก็โผล่มาสักที เทพไทยแสร้งทำไม่สนใจหญิงสาวที่กำลังยืนรออยู่ที่หน้าบ้าน เขาเมินหญิงสาวเข้าไปภายในบ้าน ทำเหมือนกับว่าเจนจิราไม่มีตัวตน มือบางกำเข้าหากันแน่นเพื่อสะกดกั้นคลื่นอารมณ์ของความน้อยใจ ผ่านไปสามชั่วโมง เทพไทยเรียกให้เธอเข้าไปคุยในห้องทำงาน มีธุระอะไร คุณถูกไล่ออกไปแล้วไม่ใช่หรอ ฉันถูกไล่ออกอย่างไม่ยุติธรรม คุณรู้บ้างไหมว่าคุณหนูถูกคุณมินตราตี เจนจิราพูดใส่อารมณ์ มินตาเป็นแม่เลี้ยง สั่งสอนลูกเป็นเรื่องธรรมดา คุณมีสิทธิ์อะไรเข้าไปยุ่ง เขาต้องการพูดให้เจนจิรารู้สึกเจ็บ สิทธิ์ของความเป็นแม่ไง แต่เธอพูดออกมาไม่ได้ นายใหญ่ให้ฉันกลับไปทำหน้าที่เดิมได้ไหมคะ ฉันจะดูแลคุณหนูเป็นอย่างดี เจนจิราเปลี่ยนเป็นอ้อนวอนแทน หากว่าเธอกลับไปดูแลลูกได้อีกครั้ง เรื่องแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นน้อยลง ตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็กไม่ว่าง แต่ตำแหน่งอื่นยังว่างอยู่ สนใจไหม เทพไทยยิ้มมุมปากอย่างยียวนกวนประสาท ตำแหน่งอะไรคะ ตำแหน่งเมียน้อย สนใจไหมล่ะ เทพไทยมองเรือนร่างอรชรด้วยสายตาแทะโลม เขาอยากรู้นัก ว่าเจนจิราจะทำยังไง ถอดใจกลับกรุงเทพ หรือว่ายอมเป็นเมียน้อยของเขา โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ